สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
งานศิลปะนะครับ เนื้อไม้กัลปังหาดำนะครับ แกะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสงฆ์นะครับ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ นี่สุดคลาสสิกนะครับ นี่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่แกะเป็นแขนทะลุนะครับ อันนี้เป็นงานของช่างเหงียมนะครับ ช่างเหงียมก็คือช่างศิลป์ที่นิยมนะครับ นี่ด้านล่างก็จะเจาะอุดด้วย มวลสารวิเศษของหลวงพ่อสงฆ์นะครับนั่นก็คือยาเส้นนะครับ แล้วก็เกศานะครับ นี่ปิดทับด้วยเทียนชัยนะครับองค์นี้ นี่ สวยงามมากนะครับเราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ศิลปะช่างเหงียมนะครับ ให้สังเกตดูที่ใบหน้านะครับ ใบหน้านะครับ มีความละไม้คล้ายคลึงของ งานงาแกะของช่างเหงียมนะครับ วิธีแกะของช่างเหงียมก็จะใช้เป็นใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยแล้วก็แกะ ลงไปให้ออกเป็นลักษณะ รูปร่างดวงตาจมูกปาก เป็นแบบนี้นะครับ มีลักษณะเดียวกับงาแกะของท่านนะครับ นี่ดูจีวรนะครับ มีความคมชัดลึกนะครับ นี่การใช้ใบเลื่อยแกะก็จะมีรอยผิดพลาดให้เห็นนะครับ นี่ สังเกตนะครับ งานศิลปะชั้นครูเลยนะครับ นี่ จีวรนะครับ หัวเขานะครับ คมชัดลึกนะครับ แกะได้มีความคลาสสิกมากนะครับ นี่เป็นเนื้อไม้กัลปังหาดำนะครับ เป็นของทอนสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ นี่ถือว่าเป็นของวิเศษใต้ทะเลลึกอยู่แล้วนะครับ นี่แกะได้คลาสสิกมากนะครับ นี่ดูนะครับ ใช้ใบเลื่อยนะครับ แกะลงไปในเนื้อไม้นะครับ นี่ คลาสสิกมากนะครับ แกะ จีวรด้านหลังนี่คมชัดลึกเลยนะครับ นี่ร่องรอยการขูดการแกะนะครับ นี่ สวยงามคลาสสิกมากนะครับ นี่ใต้ฐานนะครับก็จะเจาะ แล้วก็ใส่ ยาเส้นนะครับซึ่งเป็นของพิเศษของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ พร้อมด้วยเกศานะครับองค์นี้ก็ปิดทับด้วยเทียนชัยนะครับ นี่สมบูรณ์มากนะครับองค์นี้ สวยงามมากนะครับ องค์นี้ขนาดกำลังดีนะครับ นี่เดี๋ยวผมวัดขนาดดูนะครับ นี่เฉพาะฐานนี่ก็ประมาณ 2 เซนนะครับผม ส่วนสูงนะครับ สูงของพระก็ประมาณ2 เซนครึ่งนะครับผม ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับคลาสสิกดีนะครับ งาน handmade แบบนี้มีชิ้นเดียวในโลกนะครับ นี่ ศิลปะเนื้อไม้กัลปังหา ใต้ทะเลลึกที่แกะแบบนี้เนี่ยพบเจอได้น้อยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายเป็นสำคัญเลยนะครับศิลปะแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าในใจผมก็ต้องมีหลักหมื่นต้นๆนะครับ แต่สุดท้ายจบที่ราคาความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพร รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงมาแนะนำกันอีกนะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับผม นี่ศิลปะสุดคลาสสิกนะครับ งานศิลปะของช่างเหงียมนะครับ พงจินดานะครับผม นี่ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ